หนึ่งปีที่ผ่านมา รู้สึกประทับใจ ในการบำเพ็ญประโยชน์ รู้สึกดีๆกับ คำว่าโรตารี่
ปีนี้ดิฉันได้รับตำแหน่งนายกสโมสร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ ดิฉันมีความตั้งใจจะขับเคลื่อนสโมสรไปพร้อมๆกัน กับสมาชิกทั้งห้าฝ่ายที่เข้มแข็งนะคะ
มาทำดีในโลกนี้เชิญพวกเราเข้ามาเพื่อจุดหมายเดียวกัน ช่วยเหลือมวลชนที่อดทนทุกข์ยากส่งเสริมพัฒนาผู้คน โรตารีองค์กรแห่งความดี เป็นแหล่งรวมของคนที่จิตใจดีๆวันนี้มารวมพร้อมใจบอกออกไปให้ได้ยินกันทุกคน โรตารีมีแนวทางเปิดประตูให้ทุกคนโรตารีให้โอกาสไม่ว่าจะมาจากไหนโรตารีสร้างโอกาสให้ผู้คนทุกๆคนโรตารีสร้างโอกาส โรตารีให้ชุมชน เรามารวมใจกันทำความดีทุก
ด้วยน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ของพระองค์ ได้ก่อให้เกิดความสงบสุข และความร่มเย็นต่ออาณาประชาราษฎร์สืบมา
ความเป็นนายกก่อตั้ง วันนี้ปีที่ ยี่สิบสอง แล้วเพิ่งจะรู้ว่า โชคดีเหลือเกิน โชคดีที่ได้เป็นนายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่นราธิวาส เพราะว่ามีแต่ น้องๆและนายกที่ผ่านผ่านมาเก่งๆกันทั้งนั้น
ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้น เพื่อดื่มให้กับองค์กร บำเพ็ญประโยชน์ที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลก ขอให้องค์กรโรตารี่ ซึ่ง มีอายุเก่าแก่ที่สุด เป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์แห่งหนึ่งของโลก ได้มีความเจริญเติบโตยั่งยืน มั่นคง นำพามวลมิตรโรแทเรียน ได้ทำกิจกรรมบริการสังคม ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส อันเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติตลอดไป
โลกโนรีสำราญทั้งระทม
ให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้เก็บพลังแห่งความสุขสนุกสนานเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นายกและสมาชิกในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมในจังหวัดนราธิวาสอย่างต่อเนื่อง
โรตารีเอื้ออารีกัน จิต ผูกพันช่วย
วันนี้สามีมาด้วยไม่ใช่หรอ ไม่มีช่วงจังหวะไหนที่จะสนุกในช่วงจังหวะนี้นะคะ มาไกลนะแคบาระเนี่ย สโมสรปัตตานีค่ะ
โรเทเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน จะอยู่ไกลหรือไกลโรตารีเดียวกัน หากคุณเขาสูงชัน
ร่วมทำงานกับสโมสรโรตารี่นราธิวาส เป็นเวลา หนึ่งปีนะฮะหนึ่งปีที่ผ่านมา รู้สึกประทับใจ ในการบำเพ็ญประโยชน์ รู้สึกดีๆกับ คำว่าโรตารี่เชื่อมสัมพันธ์โลกคนสำราญงานสำเร็จ มีมิตรภาพ มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ มีความซื่อตรง และมีเอกลักษณ์ประจำตัวของผมคือความน่ารัก
โรตารีเอื้ออารีกัน จิต ผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรเทเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน โรตารีของเรา
น้องฟิล์มทำงานตำแหน่ง co-producer และ
Doing good in the world. Together we come for the same goal. To help people who suffer. Support everyone in need.
Rotary image of goodness is the place for all men to come. We're all together today, tell the truth to everyone. Rotary has the way to everything we know.
ตอนนี้นะคะ น้องมาก็พี่ฟ้าก็หาได้ยากมากเลยทีเดียวนะคะ
Opens opportunities opens opportunities
ก็ เป็นนายกสโมสรโรตารี่ที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ
For communities, we are encouraged to do good every day. Rotary inspiration. Follow the idea of service.
ก็ในงานค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณประธานจัดงานนะคะ ท่านอดีตนายกเพ็ญศรีชูแสง แล้วก็สมาชิกในสโมสรทุกท่านที่มีความตั้งใจร่วมจัดงานฉลองคณะกรรมการขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ ปีนี้ดิฉันได้รับตำแหน่งนายกสโมสรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ ดิฉันมีความตั้งใจจะขับเคลื่อนสโมสรไปพร้อมๆกันกับสมาชิกทั้งห้าฝ่ายที่เข้มแข็งนะคะ โดยเฉพาะผู้ช่วยผู้ว่าการภาคโรตารี่สากล
ขออวยพรให้ท่านสมาชิกทุกคนนะมีสุขภาพดี แล้วก็สามารถทำกิจกรรมกิจการประสบความสำเร็จ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
Everyone opens opportunities for communities. We are encouraged to do good every day. Rotary be inspiration. Follow the idea of service above self. Rotary opens opportunities. Rotary opens opportunities. Rotary opens. มาทำดีในโลกนี้ เชิญพวกเราเข้ามาเพื่อจุดหมายเดียวกัน
คุณอิ๋วก็จะอยู่เป็นกำลังใจท่านภาพหลายๆท่านด้วยภาพถ่ายสวยๆนะคะ
ช่วยเหลือมวลชนที่อดทนทุกข์ยากส่งเสริมพัฒนาผู้คน
ผมนายแพทย์วิชัยวิเชียรวัฒนชัย วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสท่านใหม่ ก็คือท่านภาวนาขาวศรีอ่อนนะฮะและเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ว่าการภาคสามสามสามศูนย์ท่านก็ได้พูดถึง กับ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ นะฮะ ก็ ในเบื้องต้นนี้ก็ต้องขอแสดงความดีนะฮะ ที่ ต่อท่านนายก สโมสรโรตารี่ท่านภาวนา นะครับที่ได้ขึ้นสู่ตำแหน่ง นะครับผมเองนะ
ค่ะปรบมือดังๆให้กับท่านชัยวัฒน์หน่อยค่ะ
บริการด้วยตนเองโรตารีเปิดแนวทางสร้างโอกาส โรตารีเปิดแนวทางสร้างโอกาส
ท่านคะท่านให้สามหมื่นหรือสามแสนท่านพูดอีกครั้งค่ะ ห้าหมื่นไปเลย ห้าหมื่น น่ารักอ่ะ ห้าหมื่นเหรอคะท่าน
โรตารีองค์กรแห่งความด
เรานะคะ นะคะคู่ชีวิตของท่าน
ีเป็นแหล่งรวมของคนที่จิตใจดีๆวันนี้มารวมพร้อมใจบอกออกไปให้ได้ยินกันทุกค
นายกก่อตั้งที่ ว่าบท นะคะ เป็น
น
ปีของ
โรตารีมีแนวทางเปิดประตูให้ทุกคนโรตารีให้โอกาสไม่ว่าจะมาจากไหน
ขอมอบกุหลาบให้กับคุณใหญ่ด้วยนะคะ
โรตารีสร้างโอกาสให้ผู้คนทุกๆคนโรตารีสร้างโอกาส โรตารีให้ชุมชน เรามารวมใจกันทำความดีทุกวันโรตารีเป็นแรงบันดาลใจ ยึดมั่นอุดมการณ์บริการเหนือตนเองโรตารีเปิดแนวทางสร้างโอกาสโรตารีเปิดแนวทางสร้างโอกาสโรตารี เปิดแนวทางสร้างโอกาส
แบบอย่าง